จริงไหมพี่ ที่พวกเขมรมันพูด ว่าพ่อน่ะหลงเมีย
บัดนี้ข้าได้ข่าวมา ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ได้มอบพระขันให้แก่พ่อเมืองของเรา
แสดงว่าพ่อก็ต้องหลงยศถาบรรดาศักดิ์ไม่คิดจะกอบกู้ไทยกลับคืนมาสิ
ไปเป็นพวกเดียวกับพวกขแมรหรือเปล่า
ทุกอย่างเป็นความจริงหมด
ฮะ
พวกเจ้าอย่าคิดมากเลย
เป็นความจริง พี่กา และต่อไปพวกเรา ก็ต้องตกเป็นทาสพวกขแมรตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
พี่ก็หาแต่อีช้อย
กำลังไปหาความเป็นบุรุษอยู่เฮ้ยช้อยมาแล้วเว้ยมีอะไรคุยกับช้อยเลยมาเลย
ช้อย
ทำไม
เดี๋ยวช้อยกลับเนื้อกลับตัวช้อยหุบหน่อย ช้อยหุบหน่อย
จะเป็นผู้ชายมั้ง
นี่นึกถึงเรื่องจริง
ทำไมครับ
นึกถึงเรื่องจริงคนที่บ้าน
ทำไมฮะ
นี่เรื่องจริงนะครับผมพอโต อยู่โรงเรียนชั้นป.1 ปุ๊บเป็นกระเทยมาตลอดเลย
จ้ะ
เชื่อไหมประมาณอายุ45ยังนุ่งผ้าถุงเลยเป็นกระเทย
น่ารัก
เนี่ยพอเอมาเล่นเมื่อกี้นึกถึงเลยไอ้คำคนที่บ้าน ถอดผ้าถุงวันแรกยิงแม่ง5 ศพ
เป็นโจรไปเลยว่าไงทิศว่ามาเลยว่ามาเลยว่ามาเลยเพื่อนไงเพื่อน
เพื่อนเหรอ
เล่นเกมใจหนังหน้าเนี่ย
ดีแล้ว คนมันตาถึงไง
เดี๋ยวที่ออกมาเนี่ยนะต้องเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันหมด แล้วคิดดูมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ
พี่เต้าดีมากพี่เต้า
พี่ไม่เท่าไหร่นะพี่ลองหันไปทางซ้ายชุดเหลืองดูเลย
ที่พี่หลุมได้เพราะยืนตรงนี้แหละ
รู้ไหมว่าทำไมถึงกล้าออกมาฉากนี้
ทำไม
อย่างน้อยๆก็มีตะหมงค้ำความแก่อยู่คนแล้วมั้ง
วันนี้เราคือเพื่อนกันทั้งหมด แล้วต่อไปจะทำยังไงกันดีอ่ะ
บ้านเรา
เหตุการณ์บ้านเมืองปกติแล้ว
ตอนนี้พระเจ้าอยู่หัวของเรา ข่าว
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยตามสบาย
ไม่ค่อยได้ว่าขานการเมืองเพราะว่าไปมีความสุขส่วนตัว เอ๊ะจะจริงไหม
เราจะกอบกู้แผ่นดินไทยกลับคืนมาได้อย่างไรข้ารู้มาว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7น่ะ ได้มอบพระขัน ให้กับ
ทุกคนไม่ต้องคิดมาก
เรา
ตราบใดที่พวกเราทุกคน รู้จักความรักรู้จักสามัคคี ไม่มีใครมาทำร้ายแผ่นดินเราได้
เฮ้ยนี่แสดงว่า พ่อเมืองนี่มีเมียเด็กเหรอ
อาจจะหลงเมียก็ได้
โอ้โหใช่หลงสิเมียมีเมียเด็กเนี่ยโอ้โห
สุดยอดมันต้องหลงเมีย ต้องเป็นคนหลงเมียและทุก
ว่าเหมือน
ผาเมืองอะหลงเมียเด็กหลงเมีย
และหลงเมียไม่พอนะทุกวันศุกร์นี่คุยไม่เคยหยุดเลยนะกูยังงงอยู่เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวไอ้หลงเมียเด็ก
ผาไง
หลงเมียเด็กใช่ไหม
รู้ได้ยังไงว่าหลงเมียเด็ก
พอเจ้าอยู่หัวแล้วนี่หลงเมียเด็กใช่ไหม
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ คิดไง
เฮ้ยเล่นไลน์เล่นเฟซด้วย
ไอ้ช้อยมึงเล่นตอนไหน
พ่อคุณผาเนี่ยนะเล่นไลน์เล่นเฟซด้วย
เป็นถึงเจ้าเมืองแล้วนะทำอะไรเนี่ยโอ้โหทันสมัยตลอดเลย
เฮ้ย คนมีเมียเด็กก็ชอบเอามาโชว์นี่แหละ
ใช่ไปธรรมดา
เหมือนกูไง
แกมีเมียด้วยเหรอเนี่ย
คนมีเมียเด็กเขาก็อยากจะโชว์มีอยู่คนเดียวนะที่มีแล้วไม่กล้าโชว์ นะ
เฮ้ยลิเกนี่ไม่มีใครจะว่ากันเลย ว่าแต่กูคนเดียว
เอ๊ะก็ว่าอยู่รุ่นเดียวกันไงไม่กล้าไปว่ารุ่นน้องๆมัน
ถามจริงๆวันนี้แกได้ใครไหว้ใครบ้างนอกจากพ่อแก่นะ
แล้วก็ลองสังเกตดูนะประสิทธิ์นะอามาถึงคนแรกเลยมองหาคนไหว้ไม่ได้เลยแงนไปเห็นพ่อแก่ถ้าไม่ได้พ่อแก่กูไม่ได้ไหว้แน่เลยวันนี้ พอเดินเข้าไปปุ๊บแม่ได้ไหว้คนที่สองชื่นใจ หายตะหมงยืนหัวขาวโปดอยู่
เดี๋ยวก่อนแล้วตกลง ถ้าหากพ่อคุณผาเมืองเป็นแบบนี้นะบ้านเมืองแย่แน่เลย
แสดงว่าพ่อคุณผาเมือง
หลงเมีย
ไอ้กล้า
ไม่เลยอ่ะ
ทำไม่ถูกหรอก
แต่คนนี้ก็เป็นใคร
จะมาเฮ้ยมาให้กลางวงไม่ได้นะเดี๋ยวกูยิง
ว่า ทุกคนเงียบก่อนดีกว่าอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเงียบไม่ได้เงียบไม่ได้ไม่ได้
พูดกันถึงเรื่องการเมืองเนี่ย คุณผาเมือง
มึงรู้จักเหรอเนี่ย
รู้จักสิ
มึงเร่งบอกไอ้เงาหัวขาดทั้งหลายว่ากูเป็นใคร
ใครไว้กล้า
ไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่นพรัตน์คนเดียว
ไอ้กล้า ไปอยู่ในเมืองพวกกูไม่นึกไม่ฝันเลยมึงจะมีเพื่อนหล่อขนาดนี้ทำไมมึงไลน์ไปบอกกับเพื่อนมึงเอาความหล่อมาอวดพวกกูไง
อย่าเพิ่งพูดอะไรไป
ใคร
ใครมึงบอก
จะแหกปากทำไมเนี่ย
ไม่มีใครอะมันไม่มีอะ ใครไม่ต้องไงมึงเอาไป
เดี๋ยวกูถามเองใคร
ช้อยช้อย ช้อยจัดการสิ
ผาเมืองพ่อมึงยังไง
วันนี้แสดงเป็นป้าป๋าเลย
พวกมึงรักกูไม่จริง
กูมีเพื่อนนะมีป้า
ต่อหน้ามะพลับรับหลังตะโก มึงนินทากู แม้กระทั่ง คำที่มึงเรียกกูว่าพ่อ คำพูดนั้นสำคัญนัก ถ้าเปล่งออกมาแล้ว มันเรียกกลับคืนไม่ได้ เพราะฉะนั้น มันต้องคิดทุกคำก่อนที่จะพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด อันล้มปาก หากขม ก็ขมเด็ด บอระเพ็ด ขมไม่มาก เท่าปากขม อันมีดคม ก็ไม่มากเท่าปากคม รสหวานขม ก็ไม่มากเท่าปากคน ถูกมีดถาก เจ็บไม่มาก เท่าปากเถือ เจ็บถึงเนื้อก็ไม่เท่า คำเขาบ่น คำอะไร จะช้ำ เท่าคำคน มีหรือจน ควรคิดเห็น ก่อนเจรจา
ดีนะเพคะ
กูว่าปากผมเนี่ยร้อนในนะเฮ้ย
ที่พวกเขาอยู่แผ่นดินสุโขทัย แต่ถ้าเกิดอยู่แผ่นดินนครธมของหม่อมฉันแล้ว หม่อมฉันสีคอ จะสั่งกดหัวพวกมันให้หมดทุกคน จัดการให้หม่อมฉันด้วย
หญิงไก่
กูเป็นเจ้าเมือง ให้พวกมึงมาพูดล้อเล่นเช่นนี้ พวกมึงต้องได้รับโทษสถานหนักไอ้กล้า เร่งพาทุกคน ขึ้นเฝ้ากูณท้องพระโรง อย่าให้ขาดแม้แต่คนเดียว
หากแม้ทุกคนจะตาย วันนี้ข้าจะตายพร้อมกับพวกเจ้า ขึ้นเฝ้าพ่อขุนผาเมือง ไปพี่